สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ การสอบ FTMO นะ Day ที่ เจ็ด นะคะ คือเราจะสังเกตได้ว่า คือตอนนี้ก็คืออันนี้คือเริ่มเทรดช่วงแรกเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเรื่อยๆมา แล้วก็อันนี้ก็คือวันที่ หก เนาะ วันที่แบบมีมีกำไรคือประมาณ เก้าสิบ กว่าเหรียญเนาะ แล้วก็วันนี้ก็คือเปิดมาตลาดตอนเช้านะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบ หนึ่ง เราอะ คือดูตรง time frame เล็กเกินไปแล้วลืมดูว่าเออข้างบนน่ะมันเป็นต้านใหญ่ก็คือต้าน เอช หนึ่ง เนาะก็เลยแบบคือน้องก็เลยแบบมีแรงขายมามาก พอน้องมีแรงขายมามาก เราก็ยังคิดว่า เอ๊ะตรงเนี้ยเราเห็นแบบมันเกิด พี เอ buy ขึ้นไปแล้ว แต่ลืมไปว่ามันเกิดบริเวณแนวต้านนะคะเอ่อพอมันเกิดบริเวณ คือพอเกิดบริเวณแนวต้านปุ๊บเนี่ย การที่แบบก็คืออย่างที่เคยบอกก็คือเอ่อแรง buy ที่เกิดบริเวณแนวต้าน ถึงแม้จะแบบเป็นแรง buy เยอะ แต่ว่าคือมันก็อยู่บริเวณแนวต้านเนาะก็คือมันก็ขัดแย้งกันโดยโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วเนาะก็คือมันขัดแย้งกันอยู่แล้ว ก็คือแรง buy ในที่แนวต้านคือก็มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วเนาะเออเราอะผิด คือเราออก order ผิดเองแหละ เพราะว่าเราอะคือ ตรงเนี้ยเนาะเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเราก็จะเห็นแบบเหมือนน้องอะคือมีการสร้างกลุ่มสร้างสร้างรับสร้างต้านกันเนาะเนี่ยช่วงช่วงบริเวณตรงเนี้ยค่ะเนาะบริเวณกลุ่มเนี้ยก็คือที่ออก order ไปอะเนาะเออทีเนี้ยก็คือแบบเราคิดว่าน้องจะขึ้นไหวแต่ว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าคือตลาดเอ่อตลาดเช้าเนาะแรงซื้อขายมันจะค่อนข้างแบบน้อยเนาะก็คือถ้าเกิดว่ามันจะทะลุต้านไปจริงๆ คือมันจะต้องแบบมีข่าวหรือว่าเป็นตลาดอเมริกาที่แบบทุกคนมองเห็นตรงกันว่าเนี่ยฉันจะขึ้นแล้วนะอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าก็คือไม้เนี้ยก็คือแบบ คือเราออก order ผิดทางนะคะอืมขอบคุณประสบการณ์ดีๆณวันนี้นะคะ จะทำให้แบบเราอะอืมรู้จุดด้อยของเรา แล้วก็สามารถนำอันเนี้ยคือไปพัฒนาได้เนาะ อันนี้คือบริเวณที่เราออก order นะ คือแบบเราเห็นว่ามันเป็นแบบเหมือนลักษณะของ พี เอ buy แล้วแหละ คือเราก็สับสับ order ไป คือตรงเนี้ยถามว่ามันได้กำไรไหม มันได้กำไรนะคะ แต่ว่าก็คือแบบเราไม่ยอม SL กำไรเองแหละ ก็คือแบบอยากให้รอถึง ที พี เนาะเราตอนแรกคือเราตั้ง ที พี ไว้ หนึ่งแปดศูนย์ห้า แต่ว่าคือมันก็ไม่ถึงอะ มันถึงแค่ประมาณ เอ่อหนึ่งแปดศูนย์สี่จุดเก้าห้า ซึ่งมันก็ไม่ถึงอะเนาะ ไม่ถึงก็คือไม่ถึงนะ เออ มันไม่ใช่แบบใกล้ถึง ที พี แล้วเขาจะตัดยอดให้ คือมันไม่ใช่นะคะ ไม่ถึงก็คือไม่ถึงนะ เออ แล้วทีเนี้ยก็คือแบบเราก็ยังคิดว่า เออ ตรงเนี้ยมันเป็นแบบยังเป็นแนวรับอยู่นะ ยังเป็นแนวรับอยู่นะ แล้วก็ออก order buy สวนไปจ้า ทีนี้เป็นยังไงล่ะจ๊ะ คือแบบ time frame ใหญ่เนาะ ก็คือเนี่ย เอ่อ time frame ใหญ่ตรงเนี้ยก็คือแบบ คือน้องอะ ก็คือถ้าเกิดว่าของดูของเอ่อ pattern กราฟของ FTMO นะคะ ก็คือตรงเนี้ยก็ยังเกิดแบบ ก็คือยังไม่ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ ก็คือแบบแรง sell มันยังไม่ชนะแรง buy เนาะ แล้วก็จุดที่เราออก order ก็คือแท่งนี้เนาะ อืม แล้วทีเนี้ยก็คือแบบด้วยความที่แบบน่าจะเป็นแบบ ที่น้องไหลเทลงมาตรงเนี้ยเพราะว่าหนึ่งตรงเนี้ยเป็นบริเวณแนวต้านนะคะ แนวต้านของ เอ่อ เป็นมุมของ เอช สี่ นะ เป็นมุมของ เอช สี่ ตรงนี้นะคะ อืม เนาะ มันก็เลยแบบมีแรงเทขายกลับลงมา แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณมุมของ เอช สี่ ตรงเนี้ยก็คือแบบเหมือนน้องอะไปทดสอบหลายรอบละ อืม ไปทดสอบหลายรอบละ แต่ว่าก็คือยังขึ้นไม่ได้นะคะ อืม นี่นะ อืม นี่นะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็อันนี้นะ อืม แล้วก็มันจะมีช่วงนึงที่เราออก order ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้ตรงนี้คือไม้ที่เราเสียบแล้วนะ เออ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็คือนี่ ตรงเนี้ยมันเป็นมุม ตรงนี้มันเป็นลักษณะของ เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะคะ ใน Time Frame เอช สี่ แล้วก็ออก order ตรงที่ว่าน้องเกิด พี เอ buy ไปเนาะ ตรงเนี้ย อืม แต่ว่าตรงเนี้ย ก็คือ ย้ำอีกรอบนึง น้องเกิด พี เอ แล้วจริง ออกตรงเนี้ย order ตรงเนี้ยก็คือได้จริง แต่ไม่ยอม เอส แอล กำไรจ้ะ อืม ก็ร่วงมาถึงตรงนี้จ้า อืม เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือแบบ รู้สึกว่าสภาพจิตใจไม่ได้ละ